เรื่องของด่านจะเป็นยังไงต่อไป หลังจากมีการแบ่งพื้นที่ตึงเครียดมากก็คืออีสานตอนใต้ ตึงเครียดปานกลางก็คือสระแก้ว แล้วก็ตึงเครียดน้อยคือพื้นที่จันทบุรีกับตราดนะครับ ล่าสุดในวันนี้ 12 กันยายน 68 แม่ทัพภาคที่ 2 พลโทบุญสินพาดกลาง ซึ่งดูแลพื้นที่อีสานตอนใต้ครับ ก็ออกมาบอกเลยนะครับ ว่าการเปิดด่านเป็นวิธีสุดท้าย หลังจากคุยเรื่องกำลังเรื่องยุทธการที่ขัดแย้งด้วยอาวุธให้แล้วเสร็จก่อน กองทัพภาคที่ 2 จะพิจารณาเป็นจุดๆไป ตอนนี้ยังอยู่ในส่วนที่ยังตึงเครียดอยู่นิดหนึ่ง การเจรจายังไม่ลงตัว และยังมีการปฏิบัติต่างๆ มีการวางทุ่นระเบิด ก็จะมีข้อเสนอแนะไปยังรัฐบาลเป็นจุดๆไปนะครับ ขณะที่รัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลเอกณัฐพลก็บอกเลยนะครับ ว่าจะไม่มีการพิจารณาเรื่องการผ่อนปรนด่านแน่นอนครับ จนกว่ากัมพูชาเขาจะทำตามข้อตกลง โดยเฉพาะ 3 ข้อสำคัญ ก็คือการถอนอาวุธหนัก การกวาดล้างทุ่นระเบิด และการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ทั้งหลายนะครับ ส่วนสถานการณ์ชายแดนในภาพรวมวันนี้ 12 กันยายน 68 ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ครับ แนวชายแดนพบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาต่อเนื่อง โดยไปพบโดรนในพื้นที่ชายแดน 53 ลำ ไทยเราก็วางกำลังตามแนว จัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจ และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการตอบโต้ครับ